สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีภาพให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนไปดูภาพแล้วก็ตอบคำถามคุณครูด้วยเดี๋ยวนักเรียนไปอ่านข้อความหรือว่าคำที่อยู่ในภาพด้วยนะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะไปดูพร้อมๆกันเลย อ่ามีเด็กกลุ่มหนึ่ง ดูการแต่งกายก่อนดูการแต่งกายก่อนเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่คะ อ่านักเรียนบอกว่า รับประทานอาหาร บางคนบอกว่ากินขนมเอาดูเด็กแต่ละคนเขาพูดว่าไงบ้าง ดูคนนี้ก่อนเลย โอ้อร่อยมาก อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ดูหน้าก่อน อ่าคนนี้ก็บอกว่าอะไร อร่อยจังหู อีกคนพูดว่าไงคุณผู้หญิง แซ่บอีหลี อ่านักเรียนลองดูเด็กแต่ละคนพูดเหมือนกันไหม ไม่เหมือนคุณครูถามนักเรียนเลยว่า ทำไมแต่ละคนพูดไม่เหมือนกัน อ่าทำไมคะ ดูคนละภาคพูดเหมือนกันได้ไหม ได้ทำไมจะไม่ได้ทำไมทำไมถึงพูดไม่เหมือนกัน ตอบให้ตรงประเด็น อะไรนะคะ แต่ละคนพูดเหมือนกันไหม อ่าคนแรกพูดว่าอร่อยมากคนที่สองพูดว่าอะไรนะ อ้าว นักเรียน ทางไหนพูดเนี่ยทางไหนพูดเนี่ย ใช่คำพูดที่เราพูดกันโดยทั่วไปไหม ไม่ใช่ถ้าพูดกันโดยทั่วไปที่เราสื่อสารกันแล้วไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็รู้เรื่องก็คือ อร่อยมากใช่ไหมคะแต่ถ้าบอกว่าอร่อยจังหู้ บางคนได้ยินอาจจะทำไม ไม่เข้าใจแต่คนที่อยู่ทางไหนที่จะเข้าใจ ทางภาคใต้นักเรียนที่อยู่ทางภาคใต้ก็จะเข้าใจใช่ไหมคะหรือคนที่เคยใช้เคยได้ยินคำนี้แล้วมีความรู้ความเข้าใจความหมายก็จะทราบใช่ไหมคะ ลำแต๊ะล่ะ สื่อสารกันแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยรู้เรื่องไหม ก็อาจจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะแต่ถ้าบอกว่าอร่อยมากเนี่ยรู้เรื่องแต่ถ้าบอกว่าลำแต๊ะนักเรียนที่อยู่ทางภาคเหนือก็ รู้เรื่องเพราะว่าเขาใช้พูดกันใช่ไหมคะแต่บอกว่าแซ่บอีหลีล่ะ อ่าทำไมเข้าใจล่ะ เพราะว่าเรารู้จักใช้กันบ่อยมากเลยแล้วเราก็ทำไม ได้สัมผัสบ่อยใช่ไหมคะเพราะว่าอาหารทางภาค อีสานคนทางนี้ก็โปรดปรานอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยเคยชินอ่ะคุณครูถามนักเรียนว่าทำไมแต่ละคนเนี่ยพูดไม่เหมือนกันล่ะ คำที่เขาใช้ทำไมถึงไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแต่ละคนมาจากคนละ ท้องถิ่นกันพูดภาษาคนละ ภาษาท้องถิ่นคนละ ท้องถิ่นใช่ไหมคะคนละท้องถิ่น คนละท้องถิ่นก็เลยไม่เหมือนกันใช่ไหม อ่าใช่ถูกต้องนะคะถูกต้องดูการแต่งกายก็บอกแล้วแถมพูดออกมาอีกยิ่งทำไมเลยเลย ไม่เหมือนกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนนั้นพูดพูดภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็เลยพูดไม่เหมือนกันนะคะก็เลยพูดไม่เหมือนกันนักเรียนรู้จักภาษาถิ่นไหม ทำยังไงให้แต่ละคนแต่ละคนพูดแล้วเนี่ย สื่อสารมาแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้อยู่ในท้องถิ่นนั้นรู้เรื่อง ทำไงคะ ทำไง คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ต้องเปลี่ยนมาพูดอะไร อ่าสุธิดาบอกว่าต้องพูดภาษา ภาษาอะไร ภาษาอะไรคะ จะพูดภาษาอะไร แซบอิหลีใช่ภาษาไทยไหม ใช่ไหม ลำแต๊ะแต๊ใช่ภาษาไทยไหม ใช่ ร่อยจังหู้ใช่ภาษาไทยไหม ใช่เขียนก็ภาษาไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดนั่นแหละ แล้วทำยังไงล่ะลำแต๊ะแต๊แซบ อีหลีลอยจังหู้เนี่ย จะสื่อสารแล้วให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจมันเหมือนกัน ทำไงคะ ใช้ภาษา ของ บางคนบอกว่าของคนกรุงเทพอ่ะก็ถูกบางคนบอกว่าใช้ภาษากลาง หรือจะบอกว่าภาษาถิ่นกลางก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าภาคกลางเนี่ยก็มีตั้งหลายจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยพูดเหมือนกันใช่ไหม อ่าอย่างคำว่ากระป๋องเนี่ยคุณครูพูดแล้วเพื่อนครูทั้งหลายก็นั่งหัวเราะบ้านครูเรียกกระแป๋ง อ่า รองเท้าบ้านครูก็ยังเรียกเกือกอยู่เลย เกือก เหมือนกันไหม ภาคกลางเหมือนกันครูอยู่สุพรรณน่ะภาคกลางไหม กลางขนาดภาคกลางก็ยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละภาคเนี่ย ก็มีภาษาถิ่นของแต่ละ ท้องถิ่นนะคะ จังหวัดอยู่ทางภาคเหนือเหมือนกันพูดเหมือนกันไหม ก็ยังมีผิดเพี้ยนกันไปเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สื่อสารแล้วเข้าใจตรงกันเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นภาษาถิ่นก็ต้องเทียบกับภาษาอะไร ภาษาถิ่นก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันเพราะนั้นภาษาถิ่นกับภาษาไทย เหมือนกันไหม เหมือนกันแต่จะต่างกันตรงตรงอะไร บางส่วนบางส่วนรายละเอียดอีกนะคะเพราะนั้นก็เลยต้องมาเทียบกันเวลาสื่อสารจะได้เข้าใจตรงกันภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น